สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราจะทำความรู้จักกับ OSI Model ใน layer ที่ หก ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ OSI Model ซึ่งก็เป็นข้อกำหนดในการที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งทางฝั่งของผู้ส่งข้อมูลและ receive หรือว่าผู้รับข้อมูลนั้นสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ ภายในข้อกำหนดของ Open System Interconnect นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย layer ต่างๆ ทั้งหมด เจ็ด layer สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Presentation Layer นะครับ ซึ่งก็เป็น layer ที่ หก ในการสื่อสารข้อมูลที่มีการแบ่งลำดับชั้นออกเป็นลักษณะของ OSI Model นะครับ ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการในการที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นสื่อสารข้อมูลกันได้ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องนะครับ ภายใต้ข้อกำหนดของ OSI Model ซึ่งก็จะมีการแบ่งลำดับชั้น layer เพื่อที่จะให้ทั้งทางฝั่งของผู้ผลิตและผู้พัฒนานะครับ สามารถที่จะพัฒนาอุปกรณ์หรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้รองรับการทำงานในแต่ละ layer ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Physical Layer ที่เรามีการเรียนรู้ใน layer ที่ หนึ่ง นะครับ การทำงานในระดับบิต Data Link Layer นะครับแพ็กเกจข้อมูลถูกเปลี่ยนเป็นเฟรมนะครับ Network นะครับ เฟรมนั้นถูกเพิ่มเติมเข้าไปจนเป็นลักษณะของแพ็กเกจ Segments หรือว่า Transport นะครับ ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันในการสถาปนาการเชื่อมต่อตัวคอมพิวเตอร์ Session Layer นะครับ ควบคุมการส่งข้อมูลระหว่างผู้ส่งและผู้รับ และในขั้นตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Presentation Layer Presentation Layer นะครับ ก็จะเป็นชั้นที่ทำหน้าที่ตกลงกับเครื่องคอมพิวเตอร์อีกด้านหนึ่งในระดับชั้นเดียวกันนะครับ ก็คือทางฝั่งของผู้ส่งและผู้รับนะครับ มีการติดต่อในชั้น Presentation Layer ว่านะครับ การรับส่งข้อมูลในระดับของแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวโปรแกรมนั้นมีขั้นตอนและข้อบังคับอย่างไร ข้อมูลที่ทำการรับส่งใน layer ที่ หก หรือว่า Presentation Layer นะครับ ข้อมูลก็จะเป็นระดับชั้นสูงนะครับ ซึ่งก็จะมี syntax หรือว่ากฎเกณฑ์ข้อบังคับที่แน่นอนในรูปแบบของการส่งข้อมูล หรือว่าไวยากรณ์ของแพ็กเกจข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกแปลงไปในทิศทางเดียวกันในลักษณะเดียวกัน เช่นนะครับในการ copy ไฟล์ก็จะมีขั้นตอนย่อยประกอบกันก็คือสร้างไฟล์ที่กำหนดขึ้นมาซะก่อน จากนั้นจึงมีการเปิดไฟล์ขึ้นมาทำการรับข้อมูลจากปลายทางนะครับ ลงมาเก็บในไฟล์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ โดยเนื้อหาข้อมูลที่ทำการรับส่งระหว่างกันก็คือคำสั่งหรือว่าขั้นตอนย่อยๆของการทำงานนั่นเองทีนี้ครับ layer ที่ หก ยังทำหน้าที่แปลคำสั่งที่ได้รับจาก layer ที่ เจ็ด ซึ่งเป็น layer ที่อยู่ระดับบนสุดนะครับ เป็นคำสั่งที่ระบบปฏิบัติการนั้นสามารถที่จะส่งให้ layer ที่ ห้า ต่อไปได้นั่นเอง รูปแบบที่เราสามารถที่จะพบเห็นในส่วนของชั้น Presentation Layer นะครับ ก็คือโปรโตคอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช ที ที พี Protocol ที่ทำหน้าที่ในการที่จะสื่อสารข้อมูลนะครับในรูปแบบของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เอฟ ที พี นะครับหรือว่าการ transfer ข้อมูลไปยังส่วนของ file server นะครับ file Protocol Server ต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการเข้ารหัสและก็ถอดรหัสนะครับ ซึ่งมี syntax หรือหรือว่ามีกฎเกณฑ์ที่บังคับรูปแบบการทำงานไว้อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะทำการ ทั้งรับนะครับจาก Application Layer ที่อยู่ Layer บนสุด และติดต่อกับ Session เพื่อที่ทำการส่งข้อมูลนั่นเอง และนี่ก็คือรูปแบบพื้นฐานการทำงานของ Layer ที่ หก ครับ ขอบคุณครับ